อยากลองอ่ะ
โอ้โหโอ้ยโอ้โหขยับเลยอย่างเงี้ยขยับให้เลย
ไม่มึงลองกับเด็กกูเปล่า ไอเดมไอเดมไปไหนวะ ไอเดมไปไหนวะ
ดีมไหนก็ไม่สนอ่ะ
ไอเดมไม่ได้ดิ
มันจะมี guideline
ไอพาลองกับเด็กใหม่พี่ดิเพิ่ง welcome เมื่อกี้เลยเดี๋ยวพาเข้าสล็อตละไอเดมเลขอะไรมึงเลขอะไร
หมดอ่ะ
กระเป๋าผม205ครับพี่
ดีมาบูเหรอครับ
ครับ
รู้จักใจเกเรไหมครับ
อุ้ย
จำได้ดีแล้วพี่นี่เราไม่โกรธกันแล้วใช่ไหมครับ
ผมไม่เคยตีกับอาบูครับผมถามไปงั้น
มึงอ่ะ
ไม่เคยตีกับอาบู
จำได้อยู่เลย
เอาดิ
ดูดิ
เอาดิเอาดิขอชมมาขอชมหน่อยขอชมหน่อยอ่ะขอชมหน่อย
ไม่แล้วถ้าผมตายอ่ะ
ไม่ win เดียว win เดียว win เดียวเลย win เดียวเลย win เดียวจบเลย win เดียวจบเลย
ที่โป้งเดียวอ่ะวัดที่
เอาดิเอาดิเอาเอาดิไหวก็ไหวก็ตะกู OVER กูเปล่าเฮ้ย
เอาดิไหวเปล่าไอ้น้อง
เออบัฟด้วย
เฮียดูเผ็ดนะเฮียกินอะไรครับเฮีย
เจอแต่เป็ด
โอ้เฮียเป็ดเห็นซีดเลย
รวยยัง
โอ้ยังไม่รวยเลยพี่
ขอก่อนเลยช้อนอยากรวยขอช้อนขอ
พี่ตินมีให้ไหมล่ะพี่
หมดแล้วเนี่ยนู่นขอ
เฮีย กูไม่อยู่แล้วตรงนี้ไอ้เฮีย
คุยแล้วของมึงวะ ไอชอนลงไปดิ
ไม่มันแหลกเปล่ามันปรับเป็นภาพ very high อยู่เปล่าน้องอะไรตั้งค่าอะไร
เออนี่ของจริงนี่เป็นไงดูของจริงนี่เป็นไงโถดูนี่เป็นไง
บอกไอชอนกับผมเปล่าเอาเปล่า
อ้าวเฮ้ยแล้วมันจะตีกันเองทำไมอ่ะ
เออมึงจะตีกันเองทำไมกูสั่งมาแก้หน้าให้มึง
ทะเลาะกันแล้วพี่
ไม่มีใครไหวกับ OVER เว้ยแค่นั้นไม่มีใครไหวกับ OVER เว้ย
ผมเป็น warp เว้ย
ครับ
เออ
ไปก๊อตพาดีไปเปลี่ยนสล็อตหน่อย นู่นไปกับก๊อตเลย
พี่กรอบพี่ผมปัดแล้วผม
ไม่เป็นไรก็จำอะไรเก็บที่ติดตัวไว้ให้ก๊อตพาไป
เปลี่ยนสล็อตเนี่ย
ของกู
ใครอ่ะคุยดิคุยดิ
ผู้หญิงหัวทองอ่ะ
วันไหนพาโดนตบอยู่นะอุตส่าห์เรียกมาแก้เสือกโดนเฮ้ยแต่ตอนนี้อยู่สกุลเดียวกันละตอนนี้ OVER เหมือนกันละ
โอเคโอเค
ตอนนี้ OVER เหมือนกันถูก
อันนี้ไม่โกรธอันนี้ไม่โกรธ
อันนี้ไม่โกรธ
เสียหน้าเลยกัน
ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
อยากวัดหมดอ่ะ OVER ผม
อ่ะ อย่าแหนทะเลาะเองแล้วอ่ะพี่ดำ
ไม่ทะเลาะกันเองทำไม
ไม่พอมันโดนแล้วมันเป็นอย่างนี้ตลอดเลย
เนี่ย
แต่วันนั้นเขาโพสเต้าหมานี่ขับรถตามหาคีแคททั่วเมืองเลยนะ เห็นเขาถ่ายรูปลงทวิตอะ เห็นน้องเต้าอะ
โอ้ยเผ็ดว่ะ
เป็นมาวินก่อนนะพี่
แต่ไม้
ที่เราก็หากันไงเห็น TikTok
อันนี้คือคนที่เดินจมหัวคนแรกนะพี่ดำ
เพราะเราโดนคีแคทแทงโคตรแรงอะ
ไม่เป็นด้วย skin สีแดงด้วยมันดูน่ากลัว
วันนั้นที่ผมโดนพี่แคนดี้แทงก็แรงเลย
ใครแม่งใกล้ตัวกูนิสัยดีดูมีอนาคตเอาไม่หมดแต่ตอนนี้เรา stop แล้วตอนนี้คือเรา OVER คือเป็นหนึ่งละเราไม่แพ้ใคร
ถูก
เราเป็นหนึ่ง
คือตอนนี้ผมอาจจะให้ครอบครัวคนอื่นเขามองโบกนะแต่คือถ้ามาเมืองบนมันโดนผมนะ
ทำไมมันคุมปูนเมืองบนเหรอ
ไม่ผม
ถือมีดใส่หน้ากากเลยพี่ผมไม่สนนะ
มึงมีอยู่แค่4 คนมึงจะคุมปูน
ไม่สน
ที่อะไร
เอามาก็มาดิเอามาดิทำไมมีกลัวดูดิดูดิดูดิแต่ละคนดูดิ
ทุกลี
ดูดิ
ว่าแต่คุณสนใจหรือเปล่าคุณดำหลังลีอะ
อะไรหลังลีไปไหน
มีสุลต่านไหมล่ะ
ร้อยผมบอกมาวินไปแล้ว
มีรถเล็กๆน้อยๆไว้ติดไหมให้ออกงานหน่อยได้ไหมอะไร
ไม่มี
เราคุยกันตรงนี้ว่ะคือเราบวกได้แบบ ยับยับอ่ะ
อ่ะ
คืนทุนอ่ะ
มันมีรอบหนึ่งได้ไปอะไรไม่ไหวรอบเดียว
ประมาณ500,000มั้งเลย
500,000เลยเหรอปล้นใครวะ
ไม่รู้ว่าใคร
อ๋อแป๊บนึง
น่าจะแก๊งอ่ะ
ขยับมาหน่อยนะเฮียวงไม้อะไรอ่ะเฮียขยับมาหน่อย เฮียวงไม้อะไรอ่ะเฮียเป็น normal แล้วนะเหมือนจะสีแดงอะไรเฮีย
ใช่เหรอ
เหมือนจะเป็นเด็กฟาร์มเหมือนจะเป็นเด็กฟาร์มเขาบ้าง
แต่สีแดงรวยสีแดงรวย
ใช่ใช่คือไม่คือผมสเปียร์ไปปั๊บมันมีในตัวมีเช็ค200,000อยู่อ่ะเฮียว่า
ใช่เหรอผมยิงมาแรกเลยสัตว์
ผมแบบโอ้โห ไอ้เฮียพักสักพักเล่นมาโลอยู่เฮีย
พี่หมายพี่หมายพี่นายกเรียก
โดนเหรอโดนคืนปะ
ไม่โดนอันนั้นคือแค่โดนบัตรไก่ new player กูนั่งโดนเลยตัวเองเลยไอ้เหี้ยนี่นะบัตรไก่เอาไป500ไม่ได้เอาอะไร
ไม่
เกือบอายแล้ว
แต่ถ้ามีเรื่องไม่เกี่ยวกับพี่นะบอกก่อน
ไม่เกี่ยวไม่เอางี้คือเดี๋ยวรับผมพวกผมรับผิดชอบเองแค่นั้นเอง
แต่มึงมีแค่4 คนมึงจะรับผิดชอบพี่กันไหวปะ
อะไรเราไม่ได้ไปชุดอย่างนี้ไม่ได้แบบอะไร
ผมไม่ได้ไปอย่างนี้แบบใส่เลยผมก็ไปงานนอกเลย
เฮียแค่เฮียคิดว่าจะปล้นแล้วแบบต้องมารับผิดชอบอ่ะคุณก็แพ้ตั้งแต่เริ่มละ
นี่เป็นไงล่ะ
ไม่คือผมเข้าใจผมเป็นเด็กเฮียก็จริงแต่คือแบบผมไม่เอาเฮียมาเกี่ยวอย่างนี้ดีกว่ารู้ตัวเองดีกว่าอย่างนี้ดีกว่า
ของผู้ชมทางบ้านบอกว่าใน TikTok คือพวกมึงนี่เองเหรอ
ใน TikTok ไหนวะ
TikTok คือผม
ใน TikTok ที่ส่งไปน่ะคือพวกผมจกเองนั่นแหละผมจกเอง
ไม่ไอที่มันโดนที่เขาโดนจบไปอ่ะนั่นแหละเขาเลยเพิ่มกฎมาไงว่าเลเบลมันบัตรไก่ไม่มีผล ก็คือเอาของคืนไป
คือของคืนผมถามนายกว่านี่คืนไปแล้วไงต่อครับอ๋อนี่เป็น case study นะครับ ว่าโอเคดีนะไม่โดนใบเกือบหาแล้ว
จริงๆความเข้าใจของพี่อ่ะบัตรไก่อ่ะคือพื้นที่ที่แบบไม่ใช่บัตรไก่คือ จุดงานดำแล้วก็
วงแดง
ไม่ใช่จุดงานดำแล้วก็ เกาะคาโยส่วนวงแดงเนี่ยมันมีในส่วนของเซิร์ฟเวอร์ที่ต้องใช้อยู่ก็คือพวกโต๊ะค้าพี่ว่าบัตรไก่มันก็ต้องคุ้มครองเป็นปกติ แต่ถ้าจุดงานดำเนี่ยอันนี้คือเป็นกรณีเลือกเองแล้วแต่ถ้ายังเลเบลเนี่ยมันเลือกไม่ได้ยังไงมันก็ต้องมาใช้ตรงนี้ บัตรไก่มันก็เลยอาจจะมีผลประมาณนั้น
เข้าใจ
ถ้าไม่โดนนี่คือหวานเจี๊ยบเลยปะ
ไม่ไอคนไอที่โดนไปอ่ะมันก็แค่นิดหน่อยมันแค่แบบเล็กๆน้อยๆเองคือบางทีผมก็ได้กล่องตีมา8อะไรเงี้ย
ไอดีมา
คือแก๊งผมมันคือในครอบครัวผมมันต้องการอาวุธกันไงผมก็รีบไป boost ให้ถ้าตกปลามันจะเสียเวลาไงผมก็เลยรีบ boost ให้อะไรเงี้ย ผมทำรอบเพราะว่าเนี่ยล่าสุด ผมคิดแผนแล้วเดี๋ยวผมจะไป check in เก็บโคเคนเก็บพวกไอ้กัญชาหน่อยถ้าเก็บเองมันช้าพี่ผมน่าจะไปเก็บบนหลังคนหน่อย
เจโดเอาเลยเอาเลยทันที แป๊บนึง เฮ้ยเดี๋ยวก่อนมีคำถามตอนนี้ที่เราเจอดูไว้ 5 ทุ่มครึ่งนี่กี่คนกับกี่คนอะ
20พี่ประมาณ20เนี่ย
เราพอหรือเปล่าคนพอหรือเปล่า
เราน่าจะพอน่าจะเกินหรือพอเนี่ยแหละพี่
แต่พี่ไม่อยู่นะพี่เป็นเล่นเกมผี
เกมอะไรพี่
Home Sweet Home 2นัดทางบ้านไว้
เปิดกล้องไหมครับ
เปิดอยู่แล้วไอ้เฮียกูไม่กลัวอยู่แล้วผีไอ้สัตว์
เอาจริงอันนี้เห็น
พี่ดำลองเล่นไอ้ Night Drive ดิพี่ Night Drive Night Drive อะไรอ่ะ
Night Drive ยังไม่ได้ลอง
มัน feel มันขับรถตอนกลางคืน
อันนี้ขอพูดก่อนนะนี่ไปบ้านพี่ดำมาแล้วนะใครบอกพี่ดำกลัวผีนี่ไม่เชื่อนะเพราะอยู่ในบ้านเขาแต่ละอย่างโอ้โหชิวๆเลยอ่ะไม่มีกลัวหรอก
ถูก อันนี้ถูก
ได้ยินเสียงหลังบงหลังบ้านเดินไปหมดอ่ะไม่กลัวสักอย่าง
คือกูงงมากที่เขาแบบคนเขาชอบมองว่ากูกลัวผีกูว่างงมันกลัวที่อะไรวะ
เนี่ยไอ้
สุดท้ายมึงจะหลอนแค่ไหนแม่งก็อยู่ในเกมป่ะวะ ถูกปะ
กลัวที่ไหนอะ
มันทะลุจอมาหลอกมึงมั้ง
โอเคไม่มีกลัวนะชายคนนี้บอกก่อน
ถูก
แต่อันนี้ผมยังไม่ได้เคยเล่าที่ไหนตอนผมนอนอยู่ห้องหอมเพียผมได้ยินเสียง
เสียงอะไร
ไม่รู้อะคืดๆอะ
ไอ้กวินหรือเปล่าไอ้กวินหรือเปล่า
เสียงบาโทรศัพท์กูอยู่ไหนโทรศัพท์กูอยู่ไหน
เสียงอะไรนะมึงเสียงอะไรนะมึงพูดใหม่ดิ
เสียงแบบคืดๆอะ
พี่โป๊เปล่าโกน
รอที่อะไรนอนอยู่ข้างหู
ไอ้เหี้ย
เสียงอะไรนะมึงเสียงอะไรนะมึงพูดใหม่ดิ
เสียงแบบคืดๆอะ
พี่โป๊เปล่าโกน
รอที่อะไรนอนอยู่ข้างหู
ไอ้เหี้ยวันนั้นนี่เฮียวินมันนอนเนียนอยู่ปลายตีนกูก็ตบหัวกูนึกว่าน้องกูไอ้เหี้ย โทรศัพท์ดังทั้งคืนไอ้เหี้ย
มันก็จะไปว่ามันทุกวันนี้นี่ล่าสุดพี่ไปหวดกับมันมามันไปอยู่นี่แล้วแก๊ง SA
ฮะที่ไหน
ที่ลาด
เอาดีไปเติบโตนู่นเหรอ
ไปเติบโตนู่นแล้วหนีไปแล้วหายไปแล้วไปแล้ว
สวยแล้วอย่างนี้มันก็โม้มาเล่นวาโลเก่งเลยเฮ้ โม้ไหม
ไม่รู้มัน
ไปพี่โหถ้าพี่รู้จักคนในร้านนั่นนะพี่ก็เตือนหน่อยนะอย่าไป meeting นะเดี๋ยวมันเหี้ยกินแล้วเละอีก
มันอาจจะเปลี่ยนตัวเองแล้วไปว่ามัน
โอเคใช่คนเราอาจจะปรับปรุงอะ
ถูกถูก
ไปกดตอน
แต่แท็กซี่วันนั้นว่าไงนะพี่
5 ทุ่ม 8
โอ้พี่ไม่ไหวอะพี่ขอส่งที่เดิมก่อนได้ไหมพี่
เคสแรกเลยครับพี่
กูสาคนขับกูสาเป็นพ่อที่ลาจากลูกแต่พ่อไปทำงานก่อนนะลูกสภาพเช้าที่สดใสเจอเฮียวินไปที
เฮ้ย
ไม่ไหวอะพี่ผมไม่ส่งลงตรงนี้หรอกผมสงสารเขา
พอแล้วไอ้สัตว์ ไปเลยเฮีย เจอกันหลังเลย
ต้องลองเล่นในนั่นจริงนะ
นายได้ใช่ไหมได้
ผมไปดูมาแล้วมันดูตลกอ่ะ
โอเคนายได้
เล่นแล้วมันมีจังหวะไอ้นี่ไง
ไม่มีพี่ไม่ได้เป็นคนขี้ตกใจ
ไม่ได้กินเขาหรอกไอ้เหี้ย
จริงจริงจังหวะขี้ตกใจไม่ได้กินพี่หรอก
กลัวไม่มีอ่ะไปดีกว่า เจอครับพี่ชาย
โหลโหลโหลโดนต่อย
ต้องเอาอันนี้ไปให้มันด้วยปะต้องให้มัน ซื้อวอลด้วยปะวอลกับ G I D มา
มีวอลแล้วพี่เหลือจีอย่างเดียว
บอกมันมาเอาที่พี่มาพี่ซื้อให้ กูคาใจไว้เฮีย ใครช่วยมันไว้ไอสัตว์ไอดีมอ่ะ ขอบคุณกอล์ฟครับตัวที่สองครับ พาไปเปลี่ยนชุดด้วย
ค่อยๆคุยกัน
เดี๋ยวกูใส่มัน MV ด้วยดีกว่างี้
อ๋อ
คือจริงๆอะผมตั้งใจจะรับมันอยู่แล้วไอ้ดีมอะแต่แค่ว่าแบบจะดึงมันไปนานๆดูใจเด็กมันหน่อย
พี่ดีม1558
ไปไปไปแต่ครับไปไป แต่มันผมไม่คิดว่าจะทำได้วันนี้
พี่ดีมพี่ผมมาเอานี่
พอแล้วท็อป
หลงเอา ข้อจีหน่อย
มึงมีแล้ว
มันเข้ามาแล้ว
เอาดี
ๆละเล่นละเล่น
กูรับแล้วนะ บอก
ๆเออเข้าง่ายก็ไม่ดีถูกต้อง ไอเดม
ครับพี่
มานี่ไอ
อะไรบอกครับ
แลเหลือง
กำลังไปครับพี่
ไม่คือตอนที่คนดู รู้ว่าผมพูดอ่ะมันก็ทำไม่ได้ปะคือผมกะจะแกล้งมันนะพูดตรงๆอ่ะกะว่าแบบเออเฮียให้มันงอมไปนู่นอ่ะดูจิตใจมันแข็งแค่ไหนอีกอาทิตย์นึงค่อยโผล่หัวใหม่อะไรอย่างเงี้ย
ฮัลโหล
น้องแตง
แตง
น้องแตง
นั่นใครอ่ะ
เฮียแม่งสึก มัวส่งมาเฉยเลย
อย่าขำนี่ เอาไปไหนอ่ะ
ใช่คือที่ผมพูดมันไม่มีใครทำได้หรอก
เอาใครสั่ง
น้องใครเข้าวอลมาใหม่อ่ะหวัดดีรุ่นใหญ่ยังอ่ะ
คุยไอสัตว์
ไม่ใช่ท็อปเพื่อน ดารา
รับน้องนี่มีการถ่ายรูปอะไรอย่างงี้ป่ะ
มีเหมือนเดิมที่เราเคยทำกัน
ดาราเช็ค
พี่ดำพี่
แก้มก้นฝั่งไหนมีแผลเป็นที่สุดต้องฝั่งนั้น ว่าไง
พี่ดำ
เออ
อาลีพี่ใช้รถไหมครับผมขอยืมขายยาหน่อยได้ไหม
พี่ไม่ได้ถือกุญแจสักคันเลยพี่ไม่มีเลยพี่มีแต่ปุ๊กปิ๊กเนี่ย
พี่
ตอนแรกผมตกใจ
มีรถเหลือถอนในวอลเลย
พี่คือแบบเข้าเกมมาแล้วแม่งค้างหมดทุกอย่างอ่ะอ๋อที่แท้เป็นที่เซิร์ฟพี่
ทำไมอ่ะทำไมถึงไม่ได้เซิร์ฟ
ไม่รู้ว่าในดิสมันเป็นกันเยอะอยู่นะพี่
เข้าใจ
ก็เป็น
ก็คือมีคนเป็นใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ตอนแรกผมนึกว่าคอมผมพังผมไม่ได้เข้าไปอ่านเนี่ยตอนนี้โล่งใจละ
ผมคิดว่ามันตีไม้การันตีด้วยซ้ำ
ตลอดอะพี่แล้วก็ค้างแบบค้างทั้งคอมอะ
เลขอะไร
ครับพี่
แป๊บนึงนะมันเท่าไหร่วะจีอ่ะมึงเอานี่ไปก่อนเลขแป๊บนึงนะ50,000 คนในแก๊งส่วนมากมันจะขายยากันมันบู๊เงินไว
ได้ครับพี่
แต่มึงก็ต้องแบบลงทุนไป รับแคปเองที่เกาะ
โอเคครับพี่
เลขอะไร
205ครับพี่
ออกได้แล้ว
นี่ซื้อจี
พร้อมได้แล้ว
เนี่ยแล้วมึงไปซ้อมมาแก๊งด้วย
ได้ครับพี่ของ
แล้วมึงก็ต้องสนิทกับทุกคนให้ไวๆกูถามใครมึงต้อง
หรือเปล่าพี่เสียงเบาครับ
ใช่กูถามใครมึงต้องจำไม่ได้ด้วยคนไหน
รับด้วยแล้วนะ
ได้ครับพี่
เฮ้ยรับน้องน้ำรับน้องใหม่ด้วยนะ มาไอ้เหี้ยถึงเวลาตาเราแล้วเกมผี ที่ดูไม่เหมือนเกมผี
จีใช้ยังไงครับพี่ที่นี่
เหมือนกันเหมือนกับวอตเหมือนวอต
คำถามคุ้นๆว่ะ คำถามโคตรคุ้นเลยอ่ะ
ที่ใช้ยังไง
เอาเป็นใส่กางเกงในชินจังแล้วถ่ายรูปมาเอ้ยเดี๋ยวก่อนนะมังกรมันขึ้นไหล่ผมได้ไงวะพี่
ไหนอะ
คือแฟชั่นมันดูดมาเหรอทำไมผมมีมังกรที่ไหล่ด้วย
มาพี่ดูดมา
เป็นแบบมีคนออกเกมพอดีป่ะพี่แล้วมันก็ดึงเข้าพี่
เฮียเป็นของกู
ในกระเป๋ามีปะ
แม่มังกร
ในกระเป๋ามีปะ ก็ดูในกระเป๋าได้ในกระเป๋ามีปะ โอ้
เรียกได้อย่างเดียวพูดไม่ได้เฮียเฮียสลบอยู่ เออมึงเรียกลุงทำเฮียอะไร
เอ้ยไปรับของคุณรักก่อนออก
เสียงตัดเว้ยโอ้ยเจ้าไปแล้ว
รับได้ปะ
เออพี่ไปรับเลยพี่ไปรับ
ใช่เหรอพี่มันต้องอยู่คู่ไหมอ่ะ
ไม่มันไปรับได้คนเดียว นึงต้องอยู่ในเมือง
ถ้าเราโอนเงินผิดนี่เราต้อง รอกี่นาทีถึงไปแจ้งความได้พี่
แจ้งได้ตลอดนะ
แจ้งได้เลยก็ได้ถ้าโพสต์ทวิตแล้วเขาไม่อยู่อะ แต่ว่าไม่มีคา
ทำไมโดนอะไรอ่ะ
ผิดไปแล้ว เขายังไม่โอนมาเนี่ย
ไม่แต่คือจะเอาอย่างนี้ใช่ไหมเอาลูกพี่มาเล่นอย่างเงี้ยคือจะเอาใช่ปะ
เอารูปพี่เหรอ
บูลลี่ตอนอ้วนนะอย่างงี้
ไม่รู้หนูเห็นเหมือนโดเรมอนที่เป็นคนจริงๆอ่ะ ที่ไม่ใช่
ไม่จบไม่จบไม่จบ ล้อกูโดเรมอนเป็นคนจริงๆ โดเรมอนที่เป็นคนจริงๆ ไอ้เหี้ยกูอ้วนไปขนาดนั้นได้ไงวะตอนนั้นอะไอ้สัตว์เอ้ย แต่ผมเก่งนะ8 เดือนผมลดมา14 กิโลอะ เออแล้วกูก็ไม่มีรูปแคทด้วยไอ้เหี้ย